ตี 5 5:30 43ตื่นตั้งแต่ ตี 5กำลังจะเอารถไปจอด ไปเก็บแล้วก็เดี๋ยว จะนั่งแท็กซี่ไปขึ้นรถไฟกัน วันนี้ จะขึ้นรถไฟไปแถวมุมบาซา กล้องไม่ค่อยชัดเลยเพราะว่า ง่วงด้วย เดี๋ยวไปเจอกันที่ บนรถไฟ มีฝนตกนิดหน่อย 6:12กำลังจะไปสถานีรถไฟยังไม่ถึงเลย สวัสดีค่ะ เราก็มาถึงสถานีรถไฟนะคะ ตรงนี้จะเป็นเข้าไปจะเป็นด่านตรวจเขาก็ไม่ได้ใช้กล้องเนาะ จะมีหมามาตรวจ แล้วก็มาดมกลิ่น แล้วก็ตรวจระเบิดอะไรอย่างเงี้ย ตรงนี้ก็จะเป็นทางเข้ารอเวลาเข้าไปเพื่อจะไปซื้อตั๋วแล้วก็ไปเช็คอินกันค่ะ ตรงนี้จะเป็นตู้ขายตั๋ว อัตโนมัติ เราก็จะเข้าไป ตรวจกรอกรหัส น่าจะเป็นบัตรประชาชนของเราหรืออะไรสักอย่าง ตรงนี้ตรงทางเข้าที่เราผ่านการซื้อตั๋วแล้ว เราจะไปตรงนี้ เพื่อจะเข้าไปข้างในกัน วันนี้เราเลือกซื้อตั๋วนะคะ เป็น First Class ก็คือ ก็จะดีหน่อย เพราะว่าถ้าเกิดว่าไม่ First Class ก็จะเป็น รถไฟเหมือนแออัดบ้านเราก็จะรวมกันหลายๆครั้งนะคะ อันนี้คือเป็นตั๋วรถไฟ ไนโรบีไปมอมบาซา
คล้ายปาท่องโก๋บ้านเราเลย
มีใครปาท่องโก๋บ้านเราเลย เราก็พอถึงเวลา เขาก็จะเปิดให้เรา เดินข้ามสะพานนะคะ เพื่อจะไปขึ้น รถไฟ ไปมอมบาซา ค่ะ ก็สถานีรถไฟเขานะคะ ดูหรูหรา หมาเห่า ก็เขาก็จะมี พนักงานต้อนรับเนี่ยยืนรอ นะคะ ทุกตู้เลย ที่เราจะเข้าไปนั่ง ตอนนี้กำลังจะหา ตู้รถไฟที่ First Class อยู่นะคะ กำลังออกเดินทางแล้ว ไปกัน ค่ะ ตอนนี้ก็ขึ้นรถไฟออกเดินทางนะคะ ก็อยู่ที่ 8:02 น.นะคะ เราเริ่มออกเดินทางกัน เขาก็จะแจ้งอากาศด้านนอกนะคะ 17 องศา ที่นี่นะคะ ตรง ไนโรบีค่อนข้างหนาวนะคะ ทุกๆวันค่อนข้างหนาวนะคะ อันนี้ก็จะเป็นการเดินทางที่เราจะไปมอมบาซ่ากัน ก่อนออกเดินทางนะคะ ก็แอบแชะภาพนะคะ ภายใน ห้องโดยสารนะคะ First Class มาให้ชมกัน ค่ะ อันนี้เราก็ จะมา เล่าให้ฟังนะคะ ว่า ทำไมเราถึงเลือกนั่งรถไฟ คือตรงนี้ตรงที่เรานั่งรถไฟจากไนโรบีเพื่อจะไปมอมบาซ่าเนี่ยค่ะ คือตรงนี้มันจะผ่านป่า และเราก็จะได้เห็นอะไรต่างๆที่เราไม่เคยเห็น ในข้างทางนะคะ คือบรรยากาศเนี่ย เวลาผ่าน แล้วรู้สึกเหมือนดูหนังเรื่องไดโนเสาร์ถ้าใครเคยดูหนังเรื่องไดโนเสาร์เนี่ย คือ บรรยากาศมันจะคล้ายๆประมาณนี้นะคะต้นไม้ตัวเนี้ยก็จะเป็นต้นไม้แยกๆเป็นแฉกๆที่คล้ายๆกิ่งไม้อย่างเดียวที่ไม่มีใบไม้ มันก็จะมีรังนกอะค่ะแผ่ใหญ่ๆใหญ่ๆในหนึ่งต้นจะมีเยอะมากแต่เราไม่สามารถที่จะแชร์ภาพ ที่มันเห็นได้ชัด นะคะ ในระหว่าง ที่ รถไฟเดินทางไปนะคะ ก็จะผ่าน ป่า เราก็จะเห็น สัตว์ต่างๆคือ ตรงเนี้ยเขาจะเป็นทางกั้นให้รู้เลย ในหนังเรื่องไดโนเสาร์นะคะเขาก็จะมีทางกั้นเพื่อจะไม่ให้สัตว์ออกมา จากความรู้สึกนะที่มันมีทางกั้นมาทางรถไฟเนี่ยเพื่อไม่ให้สัตว์ออกมาแล้วโดนรถไฟชนนะคะตรงนี้จะเป็นทางกั้น ถ้าสังเกตเห็นได้ดีแล้วก็จะมี บ้านนะคะตลอดทางแต่ก็ห่างไกลมากถนนก็เดินยากเป็นภูเขาเป็นป่า ค่ะแบบนี้ทางการ ในระหว่างทางนะคะที่ เราเดินทางไปมอมบาซ่า ที่ได้เห็นจริงๆนะ ได้เห็นช้าง เป็นฝูงเห็นยีราฟ เห็นแพะเห็นแกะ เห็นวัว เห็นม้าลาย แล้วก็ ลิงอ่ะเห็นอยู่แล้วแต่ว่าคือจะเห็นไกลหน่อย แต่ไม่ได้ใกล้มาก คือตอนทางไปเนี่ยคือเรามองตลอดทางเลย เราก็อยากจะรู้ว่ามันมีอะไรมียังไง มันก็จะมีบ้านช่องมีเด็กเดินกลับจากโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะมีบ่อน้ำใหญ่ๆเพราะว่า คนที่มีบ้านอยู่ตรงเนี้ยมันเป็นบ้านที่มันอยู่ในป่า บางบ้านเขาก็ทำจากดินตรงเนี้ยเราก็ผ่านมาเรื่อยๆ ตรงเนี้ยใกล้จะถึงแล้ว มันก็จะเป็นปูนเป็นอะไร ถึงแล้วนะคะ สถานีรถไฟที่มุมบาซ่านะคะ เราก็จะเดินออกมานะคะ เพื่อจะหารถ ไปที่ รีสอร์ทกัน มอมบาซ่าเทอร์มินอลนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นคนที่ แท็กซี่ขับแท็กซี่หรือรถจากโรงแรมนะคะ เพื่อจะมารับ แต่เราใช้บริการของ แท็กซี่นะคะ Uber ที่เราเรียกรถกัน ตรงนี้จะถูกหน่อยนะคะ ถ้าใครมานะคะ แนะนำให้ใช้บริการแท็กซี่นะคะ โหลดแอปนะคะ แล้วเรียกเอา เพราะว่าถ้าเรียกแท็กซี่ด้านหน้าเนี่ย คือสูงปี๊ดนะคะ เราก็จะออกเดินทางไป เพื่อจะไป ที่รีสอร์ทค่ะ ที่นี่นะคะแอปบริการเรียกรถนะคะ ไม่ใช่ได้เรียกรถแท็กซี่อย่างเดียวนะ เขาเรียกรถตุกๆด้วย แล้วก็เราจะใช้บริการแท็กซี่เนี่ย ก็ไปแล้วกลับ มีช่วงแรกเรายังใช้บริการแท็กซี่อยู่ พอตอนหลังเรารู้ว่าเราเรียกรถตุกๆได้ ทุกๆครั้งที่ออกข้างนอกคือเราใช้ตุกๆนะคะ ในการเดินทาง ได้เห็นบรรยากาศได้เห็นอะไร แต่ก็ต้องระวังโทรศัพท์นิดนึงนะคะ ที่นี่ จะไวเรื่อง การกระชากโทรศัพท์หรืออะไรประมาณอย่างเงี้ย คือ ต้องระวังตัวเอง แต่ถามว่าอันตรายขนาดนั้นไหมก็ไม่อะค่ะก็ตามปกติ ตอนนี้ก็ถึง โรงแรมรีสอร์ทแล้วกำลังเดินทางเข้ารีสอร์ทนะคะ อันนี้คือเป็นทางเข้า ก็จะเป็นแบบสวน ใหญ่ๆนะคะ ก็จะผ่านโซนนั้น แล้วก็มาโซนนี้ ก็จะมีลิงน้อยลิงใหญ่เยอะแยะเลย ฉันก็ ผู้เกิดปีลิงนะคะ แต่กลัวลิง ตรงนี้ทางเข้าห้องพักเรานะคะ เราเลือกห้องพักที่มันมีครัวด้วย นี่เดินทางมาเข้าทางด้านหลังได้นะคะ พอเราอยากทำอะไรกินเองเพื่อ จะไปซื้ออาหารทะเลแล้วมาทำกินเอง บางครั้งอยากจะกินที่มันสดนะคะ ทางเข้าจากครัวมาเนี่ย ก็จะเป็นห้องน้ำแล้วก็จะเป็นห้องเป็นเตียงเล็กๆให้นอน แต่ว่า เราก็จะมีพัดลม เราไม่ได้นอนห้องนี้อะค่ะ คือ นี่ค่ะ ก็จะเป็นห้องน้ำ จะเป็นรีสอร์ทที่ไม่ได้ใหม่นะคะ แต่เป็นรีสอร์ทเก่าแต่รับรองเลยสะอาดมากนะคะ เราจะนอนห้องนี้นะคะ ห้องนี้จะมีพัดลม โทรทัศน์ แอร์นะคะ ก็จะเป็นที่นั่ง แบบนี้นะคะ และเราก็สามารถที่จะเปิดประตูตรงนี้ เพื่อจะออกไป ถึงสระว่ายน้ำและก็ชายหาดนะคะ นี่ค่ะ มีโต๊ะนั่งด้านหน้าด้วยตอนเช้า ฉันมานั่งบ่อย ไปค่ะ เราจะพากันไปดูชายหาด นี่คือวันแรกที่มาเลยนะ พอเดินออกจากห้องพักเนี่ยค่ะ พอเดินมาปุ๊บ มันก็จะเป็นสระว่ายน้ำ มีที่นั่งตรงนี้ มันจะมีมุมด้านซ้ายเป็นซุ้มๆอะค่ะ มันจะมีช่วงวันเขามีคาราโอเกะ คนก็จะมานั่งตรงนี้มากินข้าว มาฟังคาราโอเกะ หรือสามารถเข้าไปร่วมร้องได้เป็นบางครั้งนะคะ สระว่ายน้ำ เราก็จะมานั่งตรงเนี้ยกัน ทุกเช้า อันนี้ก็จะเป็นทางเดินออกไปจากรีสอร์ทนะคะ เขาก็จะเป็นทางกั้นแบบเนี้ยประตูแล้วก็เปิดไป เป็นชายหาด คือออกมาถึงเนี่ย วันแรกเนี่ยรู้สึกแบบว้าว คือสวยอะค่ะ คือบรรยากาศจริงๆคือสวย เพราะว่า อากาศดี แล้วก็ เราก็เพิ่งเคยเห็นครั้งแรกทะเลที่เคนยานะคะ ก็จะออกไปเดินดูกัน ตรงชายหาดว่ามันมีอะไรบ้างนะคะ ตามข้างทางนะคะ ก็มีของขาย นะคะ จะเป็นสร้อยข้อมือ หรือว่าผ้าปาเตะนะคะ ที่บ้านเราเรียกผ้าปาเตะเราก็จะเป็นพอในทะเลก็จะมี แบบนี้นะคะ ให้คนได้เช่าออกไปเล่นหรืออะไรอย่างเงี้ย แล้วก็จะมีเรือมีเจ็ตสกีคล้ายบ้านเรา มีคนเดินมาถาม คุณอยากเล่นอันนี้ไหม คุณอยากนวดไหม คุณอยากถักผมไหม นะคะ แล้วก็จะมีคนเดิน อันนี้จะเป็นช่วงเช้าน้ำก็ ยังขึ้นอยู่ เดี๋ยวสายๆน้ำก็ลงนะคะ เราก็เดินเล่นตามชายหาดไป นะคะ วันแรกเลย
ถึงแล้ว ทะเล ที่มุมบาซา
Lakini ubaya kuongea kweli eh? Asante. Sasa tulikwambia program ya kesho dolphin. Kesho tutapanga, nitapitia.
ตอนนี้เราก็เดินออกมาอีกฝั่งหนึ่งนะคะ เราว่าเราจะไปเดิน ดูนะคะ ตรงที่เขาจะมีพวกเรือทะเลขึ้น ที่ขายพวกปลาพวก อาหารทะเล เราก็จะเดินมาอีกฝั่งหนึ่ง ตรงนี้ค่ะ เขาก็จะมีเล่นบอลที่นี่นะคะ จากการไปหลายๆสถานที่นะคะ เขาเล่นบอลเยอะมากนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นเล่นบอลแล้วฝั่งนู้นเราก็จะเห็นคนเตะบอลอยู่แต่ไม่ได้เยอะเท่านี้ มาถึงแล้วนะคะ ตรงนี้วันนี้นะคะ เขาก็จะมีพวกปลาแบบเนี้ยขึ้นมากับปลาหมึกนะคะ เขาบอกว่า เป็นอย่างอื่นมันหมดไปละ เราเดินมาช้าไปนิดนึงนะคะ ดูสิ ปลาหมึกยังใสๆอยู่เลยด้านนี้ที่นี่ก็ เขาจะมีทำให้ด้วย แล้วก็จ้างเขาทำ นะคะ ก็ให้เขาหน่อยเขาก็ทำให้ดูสิ ดูตรงตามาสิมันยังมีสีฟ้าอยู่เลย มันมาคือมันสดแล้วมันใสมาก เราก็ให้เขาทำนะคะ ซื้อมา2 กิโล เราก็พาไปดูรอบๆนะคะ ตรงทะเลนะคะที่เรามาพักกันนะคะ อันนี้คือการมามุมบาซ่านะคะ ที่เราจะมาเที่ยวทะเล แต่ว่าเราก็มีสถานที่ที่จะไปอีกหลายสถานที่เลยสำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็จะพามาดูที่ทะเล แล้วก็วิธีการ เดินทางกลับนะคะ เราว่าที่โรงแรมโดยรอบๆให้ดูนะคะ กับทะเล อันนี้คือเขาจะ ขึ้นไป เก็บมะพร้าวนะคะ และมาขาย เขาก็จะปีนขึ้นไปอย่างนี้เลย เป็นครั้งแรกนะคะ ที่ได้เห็นการเก็บมะพร้าวโดยปีนขึ้นไปแล้วมันไม่มี อะไรที่มันป้องกันเลย นะคะ ที่ไทยอาจจะเก็บอย่างนี้ก็ได้นะคะ แต่ว่าไม่เคยเห็น อันนี้คือครั้งแรกที่ปีนไปแล้วต้นมะพร้าวคือสูงมาก สูงมากจริงๆนะคะ นี่เขาปีนเข้าไปถึงละ เขาก็เอาเชือกนะคะ ขึ้นไปนะคะ แล้วเขาก็จะผูกมะพร้าวนะคะ เขาก็ ผูกมันเสร็จแล้วเขาก็จะ ค่อยๆนะคะ หย่อนมันลงมานะคะ แบบเนี้ย ดูสิ มันเหมือนง่ายมากเลย แค่ขึ้นไปอยู่ข้างบนแล้วความรู้สึกก็เหมือนจะเป็นลมแล้ว ดูแล้วมันง่ายมากเขาปีนขึ้นไปแล้วก็ปีนลงมา คือมันไม่มีอะไรที่จะรองหรือป้องกันเลย แล้วมันสูงมากจริงๆ นะคะ เขากำลังจะเดินลงมาละ เขากำลังจะค่อยๆลงมาละ ดูสิ แล้วเขาแบบลงแบบไวมาก เก่งมาก ต้องยกนิ้วให้เลยค่ะ เก่งจริงๆ อันนี้นะคะ ก็ ออกมานะคะ แต่งตัวออกมาแล้วก็มารอกาแฟสั่งกาแฟเข้าไว้ แล้วก็ของว่างนิดหน่อยนะคะ เตรียมตัวจะออกไปข้างนอกก็เลยแชะภาพแชะรูป ตรงนี้นะคะ กับบรรยากาศสวยๆ ลมเย็นๆ คือถ้ามันไปนั่งได้มันสัมผัสมันคือมันก็จะดีมาก อันนี้คือเก็บภาพนะคะ กิ้งก่ามาฝากสีสันมันสวยมาก แล้วมันก็มีลิงอีกอันหนึ่งที่มันแบบก็มันเป็นสีฟ้านะคะ แต่ว่าเราไม่ได้ถ่ายมานะคะ ดูสิสีมันสวยนะ กิ้งก่า ในระหว่างเรารอกาแฟรอของกินนะคะ เราก็ มาส่องมาดูมาเก็บภาพนะคะ อันนี้นะคะก็จะมีอูฐนะคะ อูฐตัวเนี้ยก็จะเดินอยู่ตามชายหาดนะคะ ทุกวันเลย เห็นไหมคะ เขาก็คง เหมือนบ้านเราไหม ที่มันมีม้าเดิน แล้วก็คนขึ้นไปขี่ นี่ก็เหมือนกัน เขาก็คงใครจะขึ้นไปขี่ไปถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ย ก็คงบอกกับเขาอะไรเงี้ย เขาก็พาเดินไปเดินมานะคะ สวยมากเลยนะ อูฐตัวนี้ เข้ากับบรรยากาศมากเลย นะคะ อันนี้ก็เป็นช่วงเย็น นะคะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศตอนกลางคืนนะคะ ทางด้านนอกนะคะ ริมข้างๆน่ะมันก็จะเป็นรีสอร์ทเป็นโรงแรมหมดเลย เขาก็จะมี มีบาร์นะคะ ริมหาดมีหมดเลย แต่เราไม่ได้ออกไปเดินหรอก ตอนนี้น้ำมันขึ้นสูงมาก เขาก็จะมีดนตรี มีนักดนตรี มีบาร์ มีผับ มีเครื่องดื่มนะคะ ให้กินนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงคืน แล้วก็ตอนนี้ คือเรา กำลังจะกลับละ เราก็ เก็บรูปตอนกลับ วิธีการกลับเราก็กลับโดยแท็กซี่นะคะ ตอนกลับเนี่ยมันจะต้องผ่านด่านตรวจก่อนเข้า ครั้งนี้คือต้องลงรถเลย แล้วก็จะมีคนเข้ามาตรวจแบบประมาณอย่างนี้เลยค่ะ นะคะ เนี่ยเขาก็จะเข้าไปตรวจ คือทุกคันเลย ผ่านตรงนี้ก็คือต้องตรวจ นะคะ พอเสร็จแล้วทุกคนก็ขึ้นรถแล้วก็เตรียมกลับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่สถานีรถไฟนะคะ มุมบาซ่านะคะ เตรียมตัวจะกลับไปที่ไนโรบีนะคะ นี่ค่ะ ถึงสถานีละ เราก็จะเก็บภาพขากลับนะคะ ตอนพระอาทิตย์ตกดินนะคะ ที่มุมบาซ่านะคะ ไปถึงไนโรบีนะคะ มาฝาก ลองดูกันนะคะ มันสวยมากๆ สวยมากจริงๆ คือแบบ แสงมันตัดผ่านกับ เมฆ คือมันสวยจริงๆ แล้วก็ มันก็จะได้วิวอีกฝั่งหนึ่งนะคะ มันจะดูแปลกๆ เห็นต้นไม้ต้นใหญ่ต้นนั้นไหมคะ ที่บอกว่าตรงนี้คือมันไม่สามารถจับภาพที่มันมีรังนกอยู่ได้ ที่บอกว่ามันคล้ายๆในหนังเรื่องไดโนเสาร์ที่ตอนแรกได้บอกไปแล้ว แต่ตอนนี้คือขากลับ เราเก็บภาพขากลับให้ดูนะคะ ตรงนี้ นะคะ ตอนนี้เรากำลังเดินทางกลับ ด้วยรถไฟเหมือนเดิม นะคะ
Pleasant journey. Thank you.
ตรงนี้นะคะ บนรถไฟก็จะมีคนมาทำความสะอาดทุกๆชั่วโมงเลย ทุกๆชั่วโมงจะมีคนเข้ามาทำความสะอาด ห้องน้ำ เช็ดนู่นเช็ดนี่ทุกชั่วโมงเลย สำหรับโซน First Class นะคะ เท่าที่ทราบ นะคะ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศตอนกลับ วิว มันก็จะอยู่ในป่าเนี่ยแหละค่ะ ผ่านป่าผ่านเขา นะคะ ดูสวยดี
May you use the toilet who is accompany them. And do not forget to flush on the way out. Hii treni iliyotengenezwa kwa mfumo wa Mfumo huu unajumuisha mbaazi, aliweza kuzunguka Mombasa.
สำหรับในรถไฟนะคะ ถ้าใคร
Tafakari Basi Shasha.
จะขึ้นไปเดินทางไกลๆเนี่ย คือเขาก็มีของขายนะคะ เป็นของเป็นน้ำกิน เป็นของขาย เป็นแซนด์วิชอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าเราเป็นคนกินยากเนาะ เราก็ซื้อของเนี่ยขึ้นไปกินเอง แล้วก็ใส่กระเป๋าไว้เรียบร้อยแล้ว ซื้อน้ำซื้ออะไร อันนี้คือตอนเย็นละ เป็นช่วงเย็นๆที่พระอาทิตย์เริ่มจะตกละ คือมันดูสวยมากนะคะสำหรับตรงนี้ คือดูแล้วรู้สึกประทับใจ คือชอบกับมุมนี้มากนะคะ ดูสิ มันดูสวยงามมาก แสงมันตัดผ่านลงมานะคะ ถ้าไปครั้งหน้านะคะ จะเก็บภาพสวยๆมาฝากอีกครั้งหนึ่งนะคะ ตรงนี้เราก็เก็บภาพขากลับมาให้นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ มันก็จะเป็นการเดินทางนะคะ เดินทางยังไงไปที่มอมบาซานะคะ และการเดินทางและหาโรงแรมนะคะ การจองโรงแรม การไปพักนะคะ การเดินชายหาด การเดินทางกลับนะคะ ตรงนี้คือเราก็จะเป็นคลิปที่บรรยายเรื่องนี้ที่บอกเกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะ ส่วนที่เราไปมอมบาซาเนี่ย เราได้เดินทางไปหลายที่มากนะคะ แต่ว่าความยาวของ EP เนี้ยคือมันยาวมากนะคะ เราก็เลยเก็บภาพบรรยากาศที่มันสวยๆ ที่เราต้องการที่จะให้เห็นจริงๆเนี่ยมาฝากดูสิ พระอาทิตย์กำลังตกกำลังสวยเลย เห็นไหมคะ สวยนะคะ ส่วนสำหรับ EP ต่อไปเนี่ยที่เราจะทำเนี่ย เราก็จะเป็นพาไปดู Market นะคะ กดติดตามไว้นี่ค่ะ ที่ Panisara นะคะ PP นะคะ เราก็จะพาไปดูตลาดเก่าของมอมบาซานะคะ การขายของอันนี้จะเหมือนกิมจิเลย แล้วก็การไปกิน อันนี้เด็ดนะคะ เราไปดูที่ EP ต่อไปนะคะ นี่ อันนี้อร่อยมาก แล้วก็บางคนเขาก็ไม่กินกันอะไรอย่างเงี้ย เรียกว่าดองกี้ค่ะ แล้วเรานะคะก็จะไปนั่ง เรือส่วนตัวนะคะ ไปล่องทะเลกันนะคะ กดติดตามนะคะ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ ไว้เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เราจะมีการไปเรียนทำอาหารเรียนซาโมซ่านะคะ แล้วเราก็จะพาไปเที่ยวที่ผับของเพื่อนนะคะ ที่นี่ อันนี้จะเป็นผับที่2นะคะ ที่อันนี้เขาสำหรับเลี้ยงคนแก่เลี้ยงฟรีนะคะ มีคาราโอเกะ มีข้าว มีกิน เขาใจดีมากๆเพื่อนคนนี้นะคะ เราก็จะมีการพาไปเที่ยว ตัวนี้จะเป็นไนท์คลับเป็นคลับส่วนตัวนะคะ ที่ เฉพาะ VIP เท่านั้นถึงเข้าได้นะคะ แล้วเราก็จะมีการไปกินซีฟู้ด การกินอาหารนะคะ จะมีคลิปต่อไปจะเป็นการกินอาหารนะคะ เราก็ มันมีหลายๆอย่างเลยสำหรับที่เราไปเที่ยวมอมบาซ่านะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จะมีแค่การเดินทางไปการเดินทางกลับนะคะ แล้วก็ การใช้ชีวิตนะคะ อยู่ที่นี่นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ จบลงเท่านี้นะคะสำหรับใครที่อยากดูนะคะคลิปต่อไปนะคะ กดติดตามไว้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอาหาร การล่องเรือในทะเลนะคะ การเที่ยวการ เป็นอยู่ที่นี่นะคะ ก็ดูที่คลิปต่อไป เราก็จะมีคลิปทำอาหารสอนทำอาหารซาโมซ่าที่เราไปเรียนรู้มานะคะ สวัสดีค่ะ